สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่านะครับวันนี้มาพบกับกาก้าพารวยอีกเช่นเคยนะครับกับทั้งสามรุ่นสามปีพศนะครับซึ่งเป็นปีพศที่ต่อเนื่องกันนะครับทั้งปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สี่สิบสองและสี่สิบสี่นะครับสามปีพศนี้เป็นปีพศที่ต่อเนื่องกันนะครับซึ่งทั้งสามรุ่นสามปีพศก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่มีความสวยงามและก็โดดเด่นนะครับซึ่ง วันนี้จะมีความโดดเด่นขนาดไหนนะครับก็ขอฝากลุงป้าน้าอาคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะครับกดแชร์กดไลค์นะครับ และก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลจากช่องกาก้าพารวยนั่นเองนะครับวันนี้กาก้าก็จะนำข้อมูลต่างๆทั้งสามรุ่นสามปีพศนะครับเอามารีวิวฝากลุงป้าน้าอาคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายทุกทุกท่านนะครับให้ได้รับข้อมูลของเหรียญชนิดราคาห้าบาทนี้ทั้งสามปีพศ ไป รับข้อมูลกับกาก้าพารวยครับผม เหรียญที่ท่านเห็นอยู่นะครับก็จะเป็นเหรียญชนิดราคาห้าบาทรุ่นเก่านะครับซึ่งมีความหนาแล้วก็มีขนาดเท่ากันนะครับทั้งสามปีพศนะครับส่วนข้อมูลนะครับก็คงจะ พี่น้องลุงป้าน้าอาก็คงจะ พอรับทราบข้อมูลรายละเอียดของเหรียญไปบ้างแล้วนะครับด้านหน้าและด้านหลังนะครับส่วนด้านหน้านั้นก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนั่นเองส่วนด้านหลังนะครับข้อมูลด้านหลังนั้นก็จะเป็นพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนั่นเองนะครับ เหรียญของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับปีสี่สิบสองนี้นะครับถือได้ว่าเป็นเหรียญชนิดราคาห้าบาทที่มีราคาการประเมินถือว่าสูงนะครับถือว่าสูงขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนั้น ยี่สิบสี่มิลลิเมตรน้ำหนัก เจ็ดจุดห้า กรัมนะครับน้ำหนัก เจ็ดจุดห้า กรัมส่วนจำนวนที่ผลิตนะครับของเหรียญปีพศนี้นะครับถือได้ว่าผลิตออกมาก็ไม่ได้เยอะอะไรนะครับ ผลิตออกมาทั้งสิ้น ห้าสิบล้านเจ็ดแสนหกหมื่นเหรียญนะครับก็ถือได้ว่า ไม่เยอะนะครับห้าสิบล้านนะครับส่วน ราคาการประเมินนะครับราคาการประเมินอ่าซึ่งการประเมินเหรียญนะครับ การประเมินเหรียญข้อมูลนะครับข้อมูลจำนวนการผลิตของเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนนะครับจนถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นการรวบรวมโดยสำนักกษาปณ์นะครับสำนักกษาปณ์กรมธนารักษ์นั่นเองนะครับแยกตามปีงบประมาณที่ผลิตนะครับตั้งแต่ตุลาคมถึงกันยายนซึ่งในบางปีนะครับอาจมีความคลาดเคลื่อนนะครับ ไม่ตรงตามปีพศบนหน้าเหรียญนั่นเอง ราคาซื้อขายจึงใช้สถิติจำนวนเหรียญที่พบหมุนเวียนจริงๆนะครับในท้องตลาดร่วมในการประเมินนะครับประเมินเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับนี่ก็คือวิธีและหลักการการประเมินนะครับของกรมธนารักษ์นะครับแล้วก็ เหรียญกระสาบนะครับเหรียญกระสาบหมุนเวียนนะครับการประเมินก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วนเหรียญที่มีความพิเศษต่างๆนั้นความต้องการต่างๆนั้นของตลาดนะครับ ก็จะขึ้นอยู่กับ การซื้อการขายนะครับการซื้อการขายของแต่ละบุคคลนะครับไม่มีราคาที่กำหนดตายตัวนะครับส่วนราคา ยู เอ็น ซี นั้นนะครับก็จะ ประเมินขึ้นมาเป็นค่ากลางๆนะครับเป็นค่ากลางๆและเป็นการประเมินเหรียญต่างๆเท่านั้นเองนะครับส่วนที่จะนำไปสู่การซื้อขายต่างๆนะครับเพื่อ การสะสมต่างๆนั้นก็ขึ้นอยู่กับพี่น้องลุงป้าน้าอานะครับคนซื้อแล้วก็คนขายเท่านั้นเองนะครับว่าจะ ซื้อกันขายกันเหรียญเท่าไหร่ก็พูดคุยกันนะครับส่วน เหรียญของปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะครับราคา ยู เอ็น ซี นั้นก็ตกไปเหรียญหนึ่งประมาณหนึ่งร้อยบาทนะครับส่วนเหรียญต่อไปนะครับก็จะเป็นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับส่วนปีสี่สิบสองจบไปนะครับเหรียญหนึ่งประมาณหนึ่งร้อยบาทนะครับส่วนปีสี่สิบสามนี้นะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับซึ่งมียอดการผลิตนะครับของเหรียญกระสาบรุ่นนี้นะครับผลิตออกมาทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบหกล้านเก้าแสนสองหมื่น เหรียญนะครับนี่ก็คือยอดการผลิตนะครับ ยอดการผลิตถือได้ว่าเป็นเหรียญที่ผลิตออกมาค่อนข้างจะเยอะมากๆนะครับส่วนราคา ยู เอ็น ซี ของเหรียญกระสาบรุ่นนี้นะครับปีสี่สิบสามก็ถือได้ว่า เป็นน้องของปีสี่สิบสองอยู่นะครับ อยอดการ ประเมินนะครับก็อยู่ไปเหรียญหนึ่งก็ประมาณหกสิบบาทนะครับส่วนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นั้นนะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ซึ่งมียอดการผลิต เจ็ดสิบหกล้านห้าแสนหกหมื่นหกพัน เหรียญนะครับนั่นก็คือยอดการผลิตนะครับอ่าก็ ต่ำลงมาอีกนิดนึงนะครับอ่าของยอดการผลิตนะครับส่วนราคาการประเมินก็จะกระเถิบขึ้นอีกนิดๆนะครับอ่าซึ่งยอดการประเมินนะครับราคาเหรียญ ยู เอ็น ซี นั้นก็อยู่ที่เหรียญหนึ่งเจ็ดสิบบาทนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ ทั้งสามรุ่นสามปีพศนี้เมื่อเทียบกับราคาหน้าเหรียญแล้วถือได้ว่าเป็นเหรียญที่มีราคาการประเมินสูงนะครับถือว่าสูงนะครับ ส่วนที่พี่น้องหลายๆท่านนะครับบอกว่าราคาแค่นี้ก็เอามารีวิว อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ แต่ละคนที่จะมีความคิดนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่บุคคลนะครับกาก้าพารวยก็มีหน้าที่นำเอาข้อมูลต่างๆเอามารีวิวฝากลุงป้าน้าอาคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเท่านั้นเองนะครับ ส่วนที่ใครจะว่าอย่างไรนั้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับตัวของเขาเองนะครับอันนี้ก็ขอฝากทุกๆท่านด้วยนะครับก็ขอฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับกาก้าพารวยนะครับกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กาก้าได้มีกำลังแรงใจได้ทำคลิปและนำข้อมูลต่างๆเอามาฝากลุงป้าน้าอาทุกๆท่านนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลคลิปใหม่ๆนะครับจากช่องกาก้านั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ